ครับกลับมาช่วงที่สามสุดท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบกับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยผมอยู่กับท่านดรชยพิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมและผมดรโรจนศักดิ์แทงซาศิวิไลเลขาธิการสมาคมนะครับ ในช่วงที่สามเราจะพูดถึงปัญหาการซื้อของออนไลน์ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ตรงปก
นะฮะเรื่องนี้ต้องขออนุญาตท่านนายกเลยนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับผู้ที่ได้ผลกระทบเองฮะ กล้องซูมนิดหนึ่งฮะ ชื่อนี้คุ้นๆฮะ อะไรเลยเดพิสิทธิ์พิสิทธิ์สมันสวนเนี่ยนะฮะนะฮะท่านเองได้รับผลกระทบนะครับเดี๋ยวท่านจะมาพูดถึงความเป็นมาปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับเชิญครับท่านครับ
ครับจริงๆแล้วผมผมก็ได้ยินแต่เขาว่ามาเรื่องไม่ตรงปกอยู่ในกลุ่มไลน์ต่างๆเนาะซื้อของไม่ผม
ครับ
ทดสอบซื้อนะ ทดสอบซื้อด้วยตัวเองเลยอาจารย์โรจน์ดูที่มันจะตรงปกไหมผมลองเทสดู
ครับ ท่านซื้ออะไรฮะท่านนายก
เอ่อผมสั่งซื้อ นาฬิกาแต่ได้แว่นตา
สั่งซื้อนาฬิกานาฬิกาแล้วนะฮะ
อันอันหนึ่งสั่งซื้อแว่นตาเอ่อสั่งซื้อนาฬิกาแต่ได้แว่นตา
อ่า
กลายเป็นแว่นตายาวตาสั้น
อ่า
แล้วก็เลย จะจับผิดให้ได้เลยสั่งซื้อครั้งที่สองอีกพอตามที่อยู่เขาอะพยายามเหมือนสืบอะ
อืม อ่ะ
สุดท้ายมันปิดเว็บไซต์หนีไปแล้ว
สั่งซื้ออันดับแรกซื้อนาฬิกา
อ่าแล้วได้แว่นตาแต่อัน
ได้แว่นตาอาท่านดูแว่นตานะฮะอันนี้ที่ที่สั่งนะฮะนายกนะฮะแว่นตาสามมิตินะฮะ
นั้นหายไปแล้ว ครับ เปิดออกมา
สภาพนี้นะฮะใช้ได้เลยครับเท่าไหร่ครับท่าน
โอ้โห พันเก้า
พันเก้าฮะนะ
ผมผมผมพยายามจะจับอ่า
ถ้าอันนี้ถ้าไปร้านละยี่สิบบาทมีไหม
โอ้โหน่าจะไม่ถึงอะดูที่ถอดมาเป็นชิ้น
<laughs> อาเชิญตั้งดูสูนายก
ออก ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ครับ
อ่า
เทออกจากถุงมา
นะ
ทีนี้ทีนี้การซื้อของออนไลน์เนี่ยอันที่มีคุณภาพก็มีนะครับที่เขาทำคุณภาพแต่ เตือนภัยพ่อแม่พี่น้องไว้เลยว่า ของจีนแดงครับพวกเนี้ย ไม่มีเบอร์โทรติดต่ออย่าซื้อโดยเด็ดขาด ไอ้เว็บไซต์ที่โผล่ขึ้นมา โฆษณาไม่ตรงปกสักอย่าง
คือ
ดูปกเนี่ยดูปก
ใบโบชัวอ่านิดหนึ่งกล้องซูมนิดหนึ่งนะฮะดูโอ้โหน่าเชื่อถือนะฮะ
ดูแบบชัวร์ฮะซูมนิดนึงฮะ โอ้น่าเชื่อถือดูแล้วได้ใส่น่าจะเป็นแว่นตาวิเศษเลยอะ
นะเออน่าจะโอเคเลยฮะโอ้โหแบบฟอร์ม pattern ที่ใช้ได้ถูกไหม
ฮะ ครับ
แต่สภาพของจริงฮะอันนี้ขออีกทีหนึ่งนะฮะกล้องซูมไว้เลย นะครับดูชัดๆเลย นะครับ
นะครับ
ราคา
หลุดมาชิ้นแบบนี้
พันเก้าร้อยนะครับ
พันเก้าร้อยบาทครับพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ไหม พันเก้าร้อยนะฮะ นะฮะ
อืม
อ่อนเยียบเยียบเลยฮะ
ครับทีนี้ก็เป็นการเตือนภัยก่อนจะซื้อของนะ ถ้าเว็บไซต์ที่เขามาตรฐานนะฮะ เอ่อก็ถึงไม่มาตรฐานแต่มีเบอร์ที่ติดต่อได้โดยตรงเพราะเบอร์โทรมันมันโกหกไม่ได้ทุกวันใช่ไหม
อ่ะ
เบอร์โทรนี่ต้องเป็นชื่อใครชื่อมันถึงจะใช้ได้
ที่ ใช่ที่จริงปัญหาการซื้อข่าวออนไลน์เนี่ยนะครับไม่ใช่ท่านเจอคนเดียวหลายๆคนก็เจอเหมือนกันพูดง่ายๆแล้วพอมีปัญหาก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ครับ
บางทีโอนเงินไปธนาคาร ในกระบวนการเนี่ยทั้งตำรวจทั้งธนาคารบางทีก็พูดยากนะ
ครับ
คือไม่สามารถที่จะอายัดเงินอายัดเงินได้แต่ว่าทีนี้เวลาทำคดี ก็ยกตัวอย่างในกรณีอย่างอย่างที่ผมครอบครัวเคยเจอนะ
ฮะ
ก็คือเรื่องของการซื้อของเนี่ยแล้วไม่ได้ถูกไหมเบี้ยวเลยปิดปิดอ่าปิดไปเลยแล้วไปแจ้งความตำรวจรับแล้วแจ้งความตำรวจก็จะบอกว่าอุ้ยอันนี้ไม่ใช่คุณหรอกมันมีตั้งหลายเจ้ามีตั้งหลายคน
โอน โอนเงินไปแล้วไม่ได้ของเลย อ่า
ใช่ไหมก็ต้องไปดำเนินการตำรวจเองก็บางครั้งก็ ขั้นตอนกระบวนการก็เยอะถูกไหม
ฮะ
เสร็จบอกว่าต้องไปที่ธนาคารธนาคารบอกว่าต้องไปแจ้งความไปเอาไปแจ้งความต้องมีหนังสือนำเลยไปที่ธนาคารพอธนาคารเสร็จปุ๊บอายัดบัญชี
ฮะ
ถูกไหมกลับมาที่ตำรวจพอเราไปถามธนาคารบอกว่าส่งเรื่องให้ตำรวจแล้วตำรวจ เก็บเอาไว้ในลิ้นชัก
ตำรวจงานเยอะ
เก็บไว้ในลิ้นชัก
<laughs> ใช่คดีไม่สำคัญ
บอกคดีมันก็คือบอกเล่าก็สิบฮะไม่เกินพัน
เออไม่กี่ร้อย ใช่
เหมือนอย่างเงี้ยถูกไหมท่าน
ครับ
ถามว่าคดีตามไหม
ไม่ตามแล้ว
ตำรวจกลับไปกลายว่าเดี๋ยวมันจะได้สำนวนหรือเปล่า
อืม
อ่าลงบันทึกลงบันทึกประจำประจำวันจากจากประจำวันเป็นประจำปีแล้วก็ ลืมไปเลย
นี่อาจารย์โรจน์เมื่อคืนนี้เนี่ย
อ่ะ เชิญต่อนายก
ผมผมนั่งผมนั่งคุยเรื่องนี้กับรองรองผู้กำกับกองปราบ
อ่า
แกก็โดน
อ่า ถ้าเขาไม่กล้าพูดนะฮะเรา ใช่ไหม
เพราะแต่ช่วงหลังเราก็ต้องมามองว่าเวลาผมหลงสั่งซื้อของอะไรบางทีเราอยากได้เนี่ย
อ่า อืม
ถ้าเป็นเป็นมาจากจีนผมก็ถามไอ้ไอ้น้องๆที่มาส่งของนะมันบอกพี่ของถ้าของจีนเป็นอย่างนี้แหละบางทีเขายังถามเลยจะรับเปล่าพี่ไม่รับก็จะไปรับนะผมไปส่งใครเขาก็บ่นกันทุกคนผมก็ต้องมาดูเฮ้ยไอ้พวกนี้ใช่ไหมบางทีเรากดกดส่งไปบางทีเรานั่งดูเอ่ออยู่ในโทรศัพท์เนาะเราก็เอ้ยมันเข้าท่าดีว่ะเราก็อยากได้ราคาไม่แพงอะไรนะฮะ
อ่า
แต่ว่าก็ขอเตือนขนาดเราไปมองด้วยตายังไม่ได้ดีเลยภาษาอะไรจะสั่งผ่านออนไลน์ก็
พอ เคสนี้อีกเคสหนึ่งของผมเจอกับผมเองท่านนายกเสื้อสูทนะฮะชุดหนัง
เออ โอ้
นะหนังแกะฮะแกะจากกล่อง made in มาจากอะไรเยอรมันมั่งอังกฤษมั่งจะเลิกกิจการถูกไหมท่านนายก
ฮะเออจะมีโฆษณาขึ้นชื่อไว้แบบนี้แหละ
อ่า โอ้โหมาจากหนังแกะเลยแกะแกะมาฮะมาจากไชน่า
ว่าการขายถูก เออหนังแกะจริงๆแกะ
นะ แกะแกะจากกล่องฮะ
แกะกล่อง
ถูกไหมแล้วเป็นอะไรที่ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง
อืม
ถูกไหมก็ยังขายได้อยู่นะ
ฮะ
ทุกวันนี้ก็ถึงบอกว่าการซื้อของในออนไลน์ภาพกับชีวิตจริงไม่เหมือนกัน
ฮะ
เราคงต้อง ทำยังไงไปทางอะไร กระทรวงดิจิทัลหรือเปล่า ที่จะต้องดูแลเรื่องพวกนี้
กระทรวงดิจิทัลก็คงไปดูเรื่องอะไรที่
ถูกไหม ในเรื่องในเรื่อง
เรื่องพวกนี้กลับไม่ดูงง
ในเรื่องพวกนี้ผมว่ามัน เจ้าเล็กเจ้าน้อยรวมๆกันความเสียหายสูงนะฮะ
โอ้โห
ถูกไหมฮะ
ผมผม
แล้วคดีตรงเนี้ยตำรวจเองก็หนักใจในเรื่องของการรับแจ้งความไม่ใช่น้อยนะท่านท่านนายก
ครับไม่ใช่น้อยตอนนี้ผมตามไปสืบเรื่องนี้ได้แล้วอาจารย์โรจน์
ครับ
ผมสืบเองนะผมสืบว่ามันมาจากแหล่งที่ไหน
อ่าต้นตอ
มันต้นตออยู่แถวบางนามีบริษัทจีนมารับส่งสินค้าพวกนี้ ไปใส่ให้เคอรี่มันมันมาจากจีนลงเครื่องเรือมาเป็นลังๆเลยนะ มาเป็น เรือแล้วมันก็มามาแพ็คส่งส่งตามที่อยู่ที่เราเคยสั่งไปมาที่เคอรี่ มันมันมาทำแป๊บเดียวบอกรวยมากได้ได้วันมหาศาลรถออกวันละเป็นเป็นสี่ห้าหกร้อยไปส่งเคอรี่อ่ะที่ดูมันอาจจะโดนตีกลับสักครึ่งหนึ่งมันก็คุ้มมาเพราะของคุณภาพมันอย่างนี้
ไม่แจ้งกองปราบเข้าไปตรวจสอบเลยนะท่านนะ
เดี๋ยวที่ผมผมผม
ไหนๆวันนี้เราเราได้รับการเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วท่านนายกอ่ะ
คือ ครับทีนี้ก็ดูข้อกฎหมายข้อนี้จะเอาเล่นงานยังไงได้สคบก็ต้องไปดูแลใช่ไหมครับแล้วก็ การโฆษณาขายเนี่ยทีทีคนไทยขาขายอะไรเล็กๆน้อยๆทำไมตามไปสอบจะเก็บค่าภาษีภาษีดีนักไอ้พวกนี้ได้เก็บหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ใช่ไหม อันเนี้ยผม
เขากินก๋วยจั๊บอยู่มั้ง
<laughs> หน่วยงานที่ดูแลทำไมไม่ดูไอ้พวกนี้
คือเขากินก๋วยจั๊บก็เลยเส้นใหญ่
หลอกลวงประชาชนถามว่ามันวันหนึ่งมันมีคำสั่งซื้อแสนหนึ่งอะอ่ะ
ก็คุ้มแล้ว
หลุดสักหมื่นหมื่นมันก็คุ้มละ
อ่ะ เอาง่ายๆอีกทีก็ได้บ้านนี้พันเก้า
อืม
นะฮะท่านผู้ชมทางบ้านว่าบ้านอย่างเงี้ยเท่าไหร่ฮะ
ต้นทุนไม่น่าจะเกินสิบบาทมั้ง
พลาสติก นะฮะ พลาสติกล้วนๆเนี่ยยี่สิบบาทได้มา
น่าจะประมาณนั้นนะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วแล้วมองขออนุญาตนะทดสอบนะผมยังมองไม่ออกกันเลยนะจะปรับสูตรยังไงไม่รู้
ผมปรับแล้วล่วงกราวลงมาเลยฮะ
เออ นี่นี่ นี่ก็ยังไม่ไม่รู้จะทำไง วางดีกว่า <laughs> เอาเชิญต่อบ้าน
มันต้องเป็นของเด็กเล่นนะฮะ
นะครับ
ก็ก็เดี๋ยวหาข้อมูลให้แน่นกว่านี้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปคือคือคือพอเราโดนด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ต้องต้องตามสืบหน่อย
ใช่ใช่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนและสังคมประเทศไทยเนี่ยผมและท่านนายกเองก็ได้รับผลกระทบแล้วก็มองว่าไอ้เรื่องนี้เราปล่อยไม่ได้ละ เราต้องต้องมีการติดตาม
มัน อืม เมื่อเมื่อคืนผมนั่งคุยกับท่านรองผู้กำกับกองปราบท่านที่เล่าให้ฟังที่ท่านโดนเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องซื้อของแบบนี้ซื้อของแบบนี้ทุกคนอาจจะโดนทั่วไปแต่ว่ามีอีกหนึ่งเออเลยเป็นเกร็ดมาพูดให้
ครับ อีกแบบหนึ่งเลย
ให้สมาชิกรู้ครับท่านบอกว่าท่านจ้างออกแบบบ้าน
คือ อืม
อ่าผ่าน
พวกอินทีเรีย
อ่าผ่านออนไลน์นี่แหละเสร็จแล้วก็
อ่า
ขอคิดค่าจ้างไว้สามหมื่น
อ่า
ตอนแรกก็ขอห้าพันก่อนมัดจำท่านจ่ายไป เสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยวจะส่งแบบนู้นแบบนี้มาดูให้ อ่าตรงขอมาอีกห้าพันท่านก็ให้ไป อ่าเสร็จแล้วก็ เอ่ออะไรไม่รู้หมดได้โดนไปสองหมื่นสอง แล้วแบบไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเลยก็ขอเอาคุณจะเขียนแบบผมอ่ะคุณทำไมมามาดูห้องผมเลยมาดูบ้านผมจะเป็นเป็นปรับปรุงอ่ะเขาเรียกปรับปรุงอาคารชุดอะไรนะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ คุยไปคุยมาก็มาหาเขียนในโปรไฟล์เป็น เอ็ม ดี นะเป็นบริษัทใหญ่โตนะ อ่าเข้าไปมีมีภาพเยอะแยะไปหมดผลสุดท้าย มาหาอาจารย์ มานั่งแท็กซี่มาบอกให้ เอ็ม ดี เลยนั่งแท็กซี่มาแต่งตัวเขาโสมๆมันดูแปลกๆก็เลยคุยกันผลสุดท้ายก็คืนเงินให้แล้วก็พอคืนเงินให้ท่านเสร็จมันก็รู้ว่าเป็นตำรวจนะมันก็ปิดปิดเว็บหนีเลย
มันดูแปลกๆละ คือมาหา
มาหามา
เอาตังค์มาคืนด้วย
ไม่คืนรอคืนอีกวันหนึ่ง ก็คืออีกหลายวันน่ะคืนก็ไป
คือไปหาเงินมาคืนให้อ่ะ
เอ่อทั้งทั้งที่บ้านบ้านเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่แถวแถวเนี่ยแถวลาดพร้าวหรือแถวพัทยาพลเนี่ยฮะแต่ไปโอนเงินคืนให้แถวแถวคูคูคตโน่นบอก เนื่องจากกลัวจับทางได้อยู่ที่ไหนที่ยังไงไม่รู้
กองปราบสืบไม่ยากอะเรื่องนี้ถูกไหม
ครับครับสืบไม่ยากแต่ว่า
ก็ไม่อยากทำ
ฮะก็ไม่อยากทำถือว่า
ได้เงินคืนแล้ว
แต่ผมก็ว่าขบวนการนี้มันก็ไปหาไปหลอกคนอื่นอีกแหละ
มันก็ต้องไปมองว่าผู้ที่รับผลกระทบมาร้องเรียนก็ถือว่าเป็นคดีแล้วแต่ถ้าไม่มีเป็นรายแรกก็ช่วยไม่ได้
ครับ ครับ อืม
ที่ที่ท่านมาเจอตำรวจด้วย
ครับต้องต้องดูให้ดีนะการการการจ้างการเสียเงินนะ
นะ
เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ด้วยความ สถานการณ์โควิดก็ไม่อยากเจอกันในส่วนหนึ่งแหละไม่ไม่ใช่ความที่ที่ว่าหลงกลอะไรนะก็เพราะว่า
ใช่ ก็
เลยไม่ได้ไปที่บริษัทเขาอะไรเงี้ย
ก็กระแสบอกว่าการค้าออนไลน์มาอันดับหนึ่งในขณะเดียวกันออนไลน์มันก็ต้องมีมีคุณและมีโทษถูกไหมถ้าบริษัทใหญ่ๆค้าขายก็มีมาตรฐานถูกไหมอันสินค้าคุณไม่ตรงมาตรฐานก็สามารถส่งคืนได้แต่หักหรือตีคืนก็โอเคถูกไหม
ครับ ฮะ ครับ
คือบางบริษัทที่ดีแล้วก็ต้องขอขอบขอบคุณในเรื่องของการมี
สินค้ามีคุณภาพ
ความถูกต้องมีมีสัจจะในการซื้อขายถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ประเภทอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้ว ที่ตั้งบางทีก็อยู่ต่างจังหวัดหรือที่ตั้งก็อยู่ต่างประเทศ
ฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าผู้ค้าขายออนไลน์รายย่อยผมว่าอย่าเลยถ้าคือจำนวนเงินไม่เยอะอย่าไปโกงอะไรมากมายถูกไหม
ใช่ครับ
สมัยเนี้ยในการสืบจับมันไม่ยากหรอกครับนะครับผมผมเรียนตรงๆเลยตำรวจเนี่ยมันดำเนินการได้เต็มอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำถูกไหมมันคุ้มคดีหรือไม่คุ้มคดีซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ถ้าถือว่าอะไรที่เป็นคดีความแล้วมันก็คือคดี
ถูกอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำ อ่า มูลค่าความเสียหายจะน้อยต่อคนแต่รวมทั้งประเทศผมว่ามันปีละหลายสิบล้านนะ
รวมหลายเจ้าก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเหมือนกันนะฮะ
โอ้เป็นต้องพูดถึงเป็นสิบล้านหลักสิบล้านขึ้นฮะ
ถูกไหม ถูกต้องใช่นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้รายการเราบอกเล่าเก้าสิบเนี่ยฮะสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยที่เราได้นำเสนอทั้งสามประเด็นตั้งแต่ช่วงแรกช่วงสองช่วงสามของรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทบาทสื่อ ที่ถูกจำกัดจากตำรวจเองซึ่งจริงๆไม่ถูกต้องถูกไหม
ถูกริดถูกริดท่าน ครับถูกริด
แล้วก็เรื่องของการร้องเรียนเราถือว่าเราพยายามที่ติดตามอยู่ถูกไหมท่านนายกเรื่องนี้นะฮะทุกเรื่องเราก็ได้มีการสั่งการไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาเรื่องของ เอ ที เค ที่ให้ร้านค้าหรือคลินิกเป็นตัวจำหน่ายหรือเป็นตัวที่เข้าไปให้กับตรวจถูกไหม
ครับ
ตรงนี้คงต้องอย่างที่บอกว่าคงต้องฝากในเรื่องของการเข้าไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยถูกไหมท่าน
ผม ครับผมยังไม่แอบกระซิบถามคุณนิกรถามจริงอะในฐานะค้าขายที่พวก เกี่ยวกับพวกยาผลิตภัณฑ์มันมันใช้ได้ผลจริงไหม เอ ที เค หมอก็ยัง ยังยังไปคนละทางเลย
ก็มันมีอย.นะ ไอ้ย่า
อย. นะไอ้ยา อย.
<laughs> ก็ไม่ได้พูดถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะ <laughs> คือมันพูดยากฮะแต่อันนี้เราเราเรามองว่ายังไงเนี่ย
เออ อย่าอย่าอย่าให้มันเหมือน
ก็ตรวจแล้วยังไงมันจะมีกระบวนการต่อ
ไม่อย่าให้มันเหมือนเหมือนเครื่องตรวจระเบิดนะฮะที่มันตรวจไม่ได้
ถูกไหม อ๋อไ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 อที่ตรวจก็เรียกอะไรนะไอสองไออะไรสองสองร้อยมั้งหรือสองพันเนี่ย
เครื่องตรวจวัตถุระเบิดอ่ะ ฮะฮะใช่ฮะ
นะครับ ก็ถือว่าบางอย่างมันก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้าถูกไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องของปัญหาออนไลน์นะครับอ้าวช่วงสุดท้ายท่านนายกมีอะไรที่จะแจ้งทางสื่อมวลชนเราแล้วก็พี่พี่น้องทางบ้านครับเชิญครับ
ครับก็เรียนสมาชิก สมาคมทุกท่านผ่านทางสื่อเราเลยนะฮะว่า เนื่องจากสถานการณ์ โควิดเริ่มจางๆลงไปแล้วประมาณเป็นปลายเดือนพฤศจิกายนเราจะจัดประชุมวิสามัญ ใหญ่ประจำปี
อันนี้เราเราเราวางไว้ถูกไหมท่าน
ครับเพราะว่า เราไม่ได้จัดมาสองปีเนื่องเกิดโควิดเนี่ยไม่ได้จัดนะฮะจัดไม่ได้เพราะด้วยสถานการณ์ห้าม
ครับ
ห้ามคนชุมนุมเกินสิบคนเกินสิบห้าคนสิบห้าคนเป็นล็อกๆเรื่อยๆมานะฮะทำให้ สมาชิกหลายท่านอาจจะเอ๊ะสมาคมยังอยู่ดีมีสุขอยู่ไหม <laughs> เราก็ได้อาศัย การพูดผ่านรายการให้ให้รับรู้ว่าการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานการทำงานของสมาคมยังเดินไปเรื่อยๆอยู่ฮะ ในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตาม ข้อบังคับที่เราได้และจุดประสงค์ที่เราได้ดำเนินสมาคมมาฮะดำเนินการของสมาคมมา
ครับ ก็ ท่านสามารถติดตามรายการของรายการเราได้นะครับที่ทาง YouTube นะครับของสมาคมเรานะครับแล้วทางทางเว็บไซต์ของสมาคมเราเหมือนกันที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่สแกนชมรายการเราได้เหมือนกันนะครับ ที่ เว็บไซต์ของ Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ blog dot com ของ อาจารย์โรจน์ก็สามารถคุยได้นะครับเข้าไปติดตามได้ในเว็บไซต์ทั้ง YouTube และก็ของสมาคมด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ส่วนของสมาคมก็สามารถ ร้องเรียนร้องทุกข์โดยเข้าไปที่เว็บ เจ เอ็ม เจ เอ็ม เอส ที นะฮะ
ครับ
สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม ฮะ ก็สามารถท่านสามารถที่จะโหลดใบร้องเรียนร้องทุกข์ได้มีปัญหา เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์มีปัญหาเดือดร้อนอะไรที่ที่ท่านที่ว่าสมาคมจะพอจะช่วยได้ท่านก็เขียนเข้ามาแล้วก็ส่งมาทางเมลหรือว่าส่งเป็นจดหมายมาตามที่อยู่ของสมาคมก็ได้ครับเพราะว่า อย่าลืมว่าการร้องเรียนร้องทุกข์มาที่สมาคมเราอ่ะมันจะได้ไม่ได้เป็นข่าวโด่งดังตูมตามเหมือนไปร้องอื่นเขาที่ที่เขาทำกันทางทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์นะฮะ
ครับ
เพราะว่าของเราต้องสืบหาข้อเท็จจริงจนได้ข้อชัดแจ้ง เพราะของเรามันเป็นทำตามระบบกฎหมาย
ครับ
อ่าฉะนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าท่านท่านร้องมาแล้วทำไมเรื่องเงียบเราติดตามให้อยู่อย่างเงียบหาข้อมูลสืบค้นข้อ ข้อเท็จจริงอยู่อย่างเงียบๆนะฮะ
ครับ
ก็ ก็ขอขอให้ทุกท่านที่ร้องเรียนเข้ามาก็ใจเย็นนิดนึงนะฮะกำลังดำเนินการให้ทุกเรื่องอยู่ครับ
ครับผม
อันไหนที่ถูกต้องฮะ
ครับก็วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ